ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้ เรามาดูเสากันนะคะ จะเป็นไม้เต็งนะคะ โตสองร้อย กว่า นะคะแล้วก็ ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมดสิบหกต้นนะคะ เสานะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มนะคะสวยงามนะคะต้นนี้ มีทั้งหมดสิบหกต้นนะคะ เหมาะ กับการทำบ้านแบบ ที่เราไม่เอาเสาใหญ่มากนะคะ นะคะ แล้วก็มีไม้สักต้นหนึ่งนะคะ หลังนี้ มีไม้สักนะคะสวยๆเลยนะคะ